ท่านประธานจิมมี่เรื่องจริงนะครับ วันนี้จะถ่ายคลิปให้ทั้งวันเลยครับพี่น้อง
อันนี้ก็จะหายแล้วนะครับก็จะ
นี่นะคะ
เออ
กรอกลง
วิธีชงกาแฟของ
เพิ่นกาซีเอากาแฟนะครับ ที่ลงปืนไปนะโคตรนะครับ
โอ้ อืม
ภาษาผู้ไทยนะครับ
ในโคตร เออ
เอาซื้อโคตรเรียบร้อยพี่น้อง
แล้วก็ยอกยอก
เฮากัน น้ำก็น้ำนี่เฮาเอาจะครึ่งหนึ่งนะครับเฮาสิเอาลายไม่ได้โอ้โหรถอะไรมาพี่น้องเละแล้วแล้วก็หมุนเลยครับ หมุนติ้วติ้วเข้าไป
หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็เขย่าเขย่าอืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขย่าครับพี่น้อง ความหอมมาแต่ไกลเลยครับ เช็คไปเลยครับพี่น้องโอ้โหพี่น้องเฮ้ย
อืม
อ่าทีนี้ชงให้หมดพื้นเด้อบังกล้องเพิ่นเด้อนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เอาเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
เอฟ ซี ที่เห็นแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเราจะเอาซองเข้าขวด
เอา
<laughs>
กาแฟ TP coffee นะครับ
เอาในซองเอาของ
เป็นกาแฟที่
สังเกตนะครับสังเกต
ข้างในซอง
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความหอมเป็นเอกลักษณ์
นะครับ
นึกว่าถ่ายรถ
เป็นกาแฟที่เปิดตัวที่จำปาดงครับ
สังเกตนะครับอันนี้ก็เป็น
ก็จะมี
ซองนะครับ
เป็นกาแฟที่น่าค้นหาน่าลิ้มลองนะครับผม
กาแฟปรุงสำเร็จรูป
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก นะครับ
ค่
ทีที
ผ่านยูทูบ
ะ
คอฟฟี่นะครับสามารถชง
เบอร์ สายคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนทุกช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
นะครับใส่น้ำเย็นไว้ใส่น้ำ
ที่พังไผแล้วบัดนี้
เปล่า
อ่า
และน้ำอุ่นก็ได้
อ่า ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้เดี๋ยว
รถมาใน เอฟ ซี
อ่า
รถเบนซ์รถเบนซ์
ท่านนะ
เออ ตอนนี้เราขวางทางอยู่รถไปไม่ได้ไม่เป็นไร
เออเออเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่าย
รถมอไซค์มา
อืม เราไม่ได้ยัดโอ้ยเดี๋ยวรถพี่น้องคนมา
รถมอไซค์รถรถรถ
สบายดีครับเอ้ย
พี่น้องมาสบายดี
มา
คลิปนี้แค่นี้คร
หลังั
บ
โอ้โห
จากที่เราจะกินกาแฟเราเอารถลงก่อนเนาะ
โอ้รถมาจากไหนกันเนี่ย
เอ้า
มาจาก
เราไม่เคยเห็นเลย
จะกินกาแฟก็ต้องได้เอารถลงก่อนเนาะ มาจากไหนมาจากไหน
มาขอแรงโจ้หน่อยเร็ว ไปแล้ว
ขอแรงขอแรงนะคะ
ใครยังไม่เปิดกล้องโอ้เปิดแล้ว
โจ้ไปแล้ว
นี่นะ
พี่น้องครับ กาแฟนี่เขาถ้าเป็นขวดขนาดเล็กประมาณนี้พี่น้อง
อืม
เขาก็ใส่น้ำจะครึ่งนึง
อ่า
บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง มันจะกลมกล่อมอย่าบอกใคร
เออ
เพราะว่าบางทีเราไปเฮ็ดงานเฮ็ดให้เฮ็ดนาไปตรงนั้นตรงนี้มันไม่สะดวกที่จะไปส่งกาน้ำฮ้อนพี่น้อง
อืม
เราก็
เขย่ายังไง
ชงใส่น้ำเย็น
การเขย่าก็มีหลายรูปแบบเขย่าแบบนี้ก็ได้เขย่าแบบนี้ก็ได้เขย่าแบบนี้ก็ได้นะ
อ๋
ชงใส่น้ำ
หรือแม้แต่
อแจ๋ว
ธรรมดา
เอาแบบนี้ก็ได้นะโอ้
ไปยกรถไฟชนกัน
เอาขึ้นแบบนี้ก็ได้
ที่โอ้โหพี่น้องเละแล้ว
ชงแบบนี้ก็ได้นะครับ
เออเอาแบบนั้นเลยโอ้โถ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 อย่าบอกใครเซียวพันนะ
อืมเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ
โอ้โห อาโถ
เออนี่อย่าบอกใครเชียวนะครับอ่า
น่านน่านไปไปไปเราไปดูข้างหน้าก่อนพี่น้องอย่าบอกใคร เรามาให้กำลังอกกำลังใจเฉยๆ
อ่า อันนี้ก็รถเย็นละมาแล้วนะครับรถ
ไป อ่าหมดเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมจับกล้องให้เดี๋ยวกล้องจะตกโอ้ยกำลังพลเพียงพอครับพี่น้อง
ไอ้เพิ่นจะเพิ่นแห้ง เพิ่นแห้งเลยก่อน
ป้าป้าไทยบ้านนี่อย่าบอกใครพี่น้อง ยกมือเดียวเลยนะพี่น้อง
โอ้ย
โอ้โห เอ้ามีชมพูอองต้องอีกแล้ว
โอ้
โอ้ ทำไมวันนี้สีชมพูอ่องต้องทั้งหมดเลย
ส่วนนี้เนี่ยสี
เป็นผู้สาวมาจากบ้านเลย
แด งสีแดงสีแดง
เอารถไปเก็บก่อนลูกรถ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ทำไมมีการนิ้วแบบนี้
นี่ก็พากันนะคะ เอารถ
ผมไม่เป็นหมดเหรอ
อะไรนะ น้องปุยนุ่นบอก <laughs> ปุยนุ่นลงจากรถ
ป้าไทยบ้านตั้งชื่อน้องปุยนุ่น
โอ้โห
ขาประจำ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถของน้องเมฆนะคะ
คุณป้านิ่มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่ไปแล้วนะคะ
เกสรสวัสดีนะคะป้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ นี่โอ้โห พี่นิกกี้
คุณสมจิตสวัสดีนะคะป้า
โอ้โห พี่นิกกี้อยากขึ้นเนาะ
สวัสดี
สบายแล้ว พี่นิกกี้ได้รถขึ้นแล้ว
คุณปานีนก็
นี่นะคะ พ่อฟื้นก็จะพาไปแล้ว
ป้า ถามให้แล้ว
ตูดตูดแล้ว
กดให้แล้วเด้อสู้ๆ
พาพาพา พามา พามาในร่มก่อน
ก็ดีเหมือนกันนะมาแบบนี้จะอ่านได้
มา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 
คุณสมจิตสวัสดีนะคะให้
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ดาว ยูทูบมานะคะคุณจำเนียนสวัสดีจ้าให้หัวใจสีเหลืองมานะคะคุณเที่ยงเที่ยง
ได้นอนนะคะ รถที่ที่เคยได้นั่งได้นอนเนาะ
เที่ยวครับ
สวัสดีนะคะให้ดอกทานตะวัน
โอ้โห
ฝาก
มานะคะคุณ
นี่ค่ะพ่อ
นะครับ
อุตส่าห์เลย
ปานี
ฟื้นนะคะ
แบตเตอรี่
กาแฟของทีพี Coffee ไปด้วยครับพี่น้อง
มาถึงก็ ขึ้นเลยเนาะ
อย่าบอกใครพี่น้องนิ
พี่นิกกี้นะคะเคยนอน
วัน
กกี้ก็
เคย
นี้เราสมมติ
ทำหมวด
อยู่
ว่า
แอบมาทางซ้ายจะได้ถ่ายหน้า
อืม
ไม่สมมติว่าเราอยู่เมืองลาวเราต้องหลีกขวานะครับ
นิกกี้ แอบแอบไปทางซ้ายจะได้เห็นนิกกี้ด้วย
เมืองลาว
อืม
นิกกี้เอ้ย
โอ้ตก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 ความความพ่อ
แล้ว ปีนปีน
โอ้ย
กลับมาปีน
บอกว่าให้ให้มาจะให้ถ่ายหน้านิกกี้ด้วย
เห็นบรรยากาศ
โอ้โหรถนิกกี้
ฮะ
บรรยากาศที่สวย
อะไรนะปุยนุ่นบ่
ปุยนุ่น
ปุยนุ่น
รถปุยนุ่น นี่ค่ะพี่นิกกี้โอ้โห
สบายปังมากปุยนุ่น
ไปแล
อ๋อ
้วทำไมไวแท้
นิกกี้
เอาตามไป
เลย
ไป
ดู
โอ
เร็วแท้
้
ทางคุณลุงนะครับช่อง
ไม่ทันเลยนะคะ ไม่ทันนะคะ นิกกี้นะคะ ได้นอนสบายแล้วนะคะ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วบอกฝากไปเยี่ยมไปยามในช่องลุงด้วยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เอาขึ้นกี่คนเนี่ย
คุณภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะแม่บุญถิน
มากเลย
จากหนู
กินโอ้
หนูเดียบอกคะ
ภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะเรือนสวัสดีนะคะดู
ดู ทุกวันค่ะ อ๋อ หนูเดียบอกคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณหนูเดียทำไมสวยแท้เนาะ ใส่แว่นดำดำนะคะ
เอาอะไรหล่น
สักวันหนึ่งเราคงได้กินเนาะ
อะไรหล่นอะไรหล่น
จังเลยคุณพัฒนา
ยังอะไร
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ส่วนของ
คุณหนูดีเนาะ
รู้สึกจะสบายเกินไปแล้วนะเนี่ย
จะได้ถาม
หนูเดียบอกคะ หนูเดียหรอกค่ะ
มา คนขับรถคนตัวจริงเอาลงไป
เราอ่าน เป็นหนูใด
เอาให้มือสำรองขับหน่อยดิ
ให้หัวใจบวกบวกมานะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะป้า
คุณ
โอ้โห
ชาลินีบุญรักษานะคะ
น่าอย่าบอกใครเชียว
อ่านให้แม่ถินขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะค
ด้วยนะ
เอาอีกสักจุกได้ไหม
ะ
จุ๊บหน่อยครับอึ้มน
เนี่ย
วิวสวยมากค่ะ
ะ
ดูแล อืม ดูแล้วคิดถึงเมืองไทยค่ะขอบคุณนะคะ
คือสิมาลงจากรถ
นี่นะคะ เราก็อยู่ด้วยกันหลายช่องนะคะ
ทั้งวันเลยนะครับ
ตอนนี้นิกกี้ได้นั่งรถแล้ว
ไม่ลงเลยนี่
นี่ตอนอยู่มุกเขาก็นอนแบบนี้ป่ะครับ
นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ วิวสวยสวยนะคะ วิวสวยนะคะ
ใช่หรือเปล่า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาครบแล้วนะคะ มีที่ไทยบ้านนอก แล้วก็มีนายโพธิพ่อฟื้นนะคะ แล้วก็คุณอนุสรณ์สกลนครเนาะ
สี่เหลี่ยม
ครัวคุณแต้วนะคะ นิกกี้น่ารักนะแม่จ้ารู้นะคะอยากขึ้นรถ
นี่เป็นเบาะอันนี้
โอ้ยแล้วแล้วนี่
เนาะ
ฮะเลี้ยวเลี้ยวหมายความว่าอะไรเลี้ยวเลี้ยวเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคนในนอนแล้วเพิ่น
แล้วแล้วได้นอนแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่นอนขาลง
อืมบัล
ขอบคุณนะคะ
บัลแล้วถึงเอามาใส่
ท่านประธานครับ
น่ารักจริงๆค่ะ
ตำแหน่งพลขับนี่รับมานานหรือยังครับนี่
ยังไงพนักครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ผมมือสำรอง ไปไปล่อต่อ
ขออนุญาตกินกาแฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลาะต่อไปเลาะต่อนะคะ ชอบชอบแล้ว
อ่ะ
อย่ากวนเด้อมันว่าอย่ากวนเด้อ
<chuckles>
เอาเอา
แดดแรงมากเลยเช้านี้
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ไหนเบาะอยู่ไหนนะเอาเบาะมาเอาผมจะใส่ให้
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่โค้งหนองนาจำปาดง
มา เบาะอยู่ไหน
อ่านไม่ถูก
อืม
ก็ขอกราบขอบคุณ
ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
อยู่นี่แหละ นี่แหละ
อืม นิกกี้สบายสบายบ่ลงแล้วจากรถเนาะ
ที่ไม่ลงแล้วสบายแล้วนะครับ
ซูมเข้ามาตา
<chuckles> ขอบคุณเช่นกันนะคะอ้าว
โอ้โหมีเบาะ
มีเบาะ <laughs>
มีเบาะด้วยนะฮะลุงจิมเอาลูกชายนอนเบาะก่อน
อืม
พี่อมรไหมเมื่อกี้
<laughs> หนูเดียค่ะแม่ อ๋อ หนูเดีย
โอ้ยไม่ยอมลุกเลย
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ครัวคุณแต๋ว ขอให้แม่นะได้ยอดปัง ๆ ทุกวันนะคะ
มีความสุข
โอ้เจ้าว่าโตเจ้าเบาที่นี่
เอฟ ซี สุดสวยค่ะ สุดสวยจริง ๆ นะคะ
เอารถไหลไหลไหล
อารมณ์ไหลครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ติ๊กตอกมาทางมาให้เกียรติในช่องลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อเนี่ยสักหน่อย
อ่ะพอ
เอาละ
ไปแล้วไปแล้วนะคะอืม
เจ้าที่ ไปแล้วครับพลขับจะพาเจ้านายไปทำงาน
ภาษาอังกฤษก็ ให้สู้ๆมานะคะ
ไปแล้วนะคะ
เนาะ
ขอให้มี
โอ้คิดฮอดรถตั้งนานแล้วนี่
ความสุขนะคะค่ะ
วันนั้นเห็นไปแอบขึ้นรถพี่นายอยู่
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นจะลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าถึงเจ็ดโมงแล้วเนาะ
พี่นายจอดปุ๊บไหลขึ้นเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับ
อ่ะ
ภาษาอังกฤษ
ไปแล้วนะครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
เดินทางแล้ว
ช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้พี่นิกกี้
เอ๊ะ
น่ารักแท้เนาะ
เพื่อนเพื่อนเดินตามเลย
เพื่อนๆได้เดินตามแล้วพี่นิกกี้ได้ขึ้นรถแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ชาวแก๊งเดินตาม
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ